เสน่ห์ของความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยต้องมี สาม แบบนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ต่างคนต่างเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนะคะ ความรักเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแฟนกันแล้วจะต้องมาจำกัดพื้นที่ส่วนตัว เธอห้ามทำสิ่งนั้นนะ เธอห้ามไปนี่นะ เธอห้ามไปกับคนนี้นะ เธอต้องอยู่กับฉันเสมอ ฉัน เธอไปไหนฉันไปด้วย ไม่ใช่นะคะ ต่างคนต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันนะคะ สมมุติว่าแฟนคุณเนี่ยเขาชอบตีกอล์ฟมากๆ เขาก็ไปทุกอาทิตย์แบบนี้ คุณก็ควรให้เขาไป คุณชอบอ่านหนังสือ คุณชอบเล่นโยคะ คุณชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนผู้หญิงไปดื่มกาแฟ คุณก็ไปต่างคนต่างเคารพและรู้ว่าพื้นที่ส่วนตัวของคุณอยู่ตรงนี้นะ ของแฟนอยู่ตรงนี้นะ และตรงกลางอยู่ตรงนี้นะ เมื่อคนสองคนเนี่ยสามารถที่จะเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันละได้แล้วเนี่ย ความรักเติบโตแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่ ความรักของคนที่โตแล้วนะคะ ไม่ใช่เด็กๆที่จะต้องมางงแงงนู่นนี่นั่นห้ามไปเธอไปฉันโกรธเลิกกันอะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะคะ นี่คือความรักของเด็กน้อยค่ะ ข้อสอง เป็นโลกที่ปลอดภัยให้แก่กันและกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คนสองคนความรักที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันแล้ว จะรู้สึกว่าปลอดภัย เชื่อใจ ไว้วางใจ จะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย หึงจนเลือดครึ่งหน้า เอ้ย เธอไป เอ่อ ออกไปข้างนอกเนี่ย เธอไปเจอผู้หญิงใช่ไหม เธอมีความลับอะไรกับฉันใช่ไหม นู่นนี่นั่น แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ใช่นะคะ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมปลอดภัยจังเลย ฉันรู้สึกว่าฉันเชื่อใจคนคนนี้จังเลย ฉันรู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่กับคนคนนั้น และแฟนของคุณเนี่ยเขาก็คิดแบบเดียวกันนะคะ คนสองคนเนี่ยเป็นโลกที่ปลอดภัยให้แก่กันและกันเนี่ย นี่คือความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่ไว้วางใจ เชื่อใจกัน ซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะคะ นี่คือแหละที่เป็นความรักที่สวยงามมากๆเลย เป็นความรักที่ เอ่อ ทำให้คนสองคนเนี่ยรักกันในทุกๆวันนะคะ แต่ถ้าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหึงจนเกินไปรับรองไม่นานนะคะ ก็ต้องเลิกลากันค่ะ ข้อสาม เติมเต็มความรักที่ดีให้แก่กันเสมอ มันไม่มีคำว่าช่วงโปรโมชั่นนะครูนู่นนี่นั่นเขาทำดีกับหนูทุกอย่างพอผ่านช่วงโปรโมชั่นกันแล้วแบบเขาก็เฉยชาเพิกเฉย นี่ไม่ใช่ความรักของคนที่โตแล้ว ความรักของคนที่โตแล้ว ต้องเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สองสาม ปี ห้า ปี สิบ ปี ก็ยังหวาน ก็ยังหมั่นเติมความหวานให้แก่กันนะคะ มีความโรแมนติก ซื้อดอกกุหลาบให้แก่กัน เซอร์ไพรส์ พากันไปเที่ยว พากันไปทำอะไรแบบ สองต่อสอง ยิ้มให้กัน หัวเราะให้กันนะคะ กอดกัน หอมกัน บอกรักกัน เติมเต็ม fulfill ความรักให้แก่กันและกัน และนี่แหละคือความรักของคุณสองคนที่เติบโตแล้ว หรือว่าความรักที่เป็นผู้ใหญ่นั่นเอง แต่ว่าความรักของเด็กๆก็จะคิดว่าเออผ่านช่วงโปรโมชั่นไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รักหนูแล้วนะครู เขาก็แบบเพิกเฉยเมินเฉย เขาก็เบื่อหนูแล้ว ไม่ใช่นะคะ ความรักเด็กน้อยนะคะ แบบนั้นความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่ต้องเติบโตใจ หัวใจต้องเติมเต็มซึ่งกันและกัน และก็รักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ และนี่ก็คือ เสน่ห์ของความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ลองเช็คดูนะคะว่า ตอนนี้คุณมีความรักแบบเด็กน้อย หรือว่าคุณมีความรักที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ